สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้ไม่ไม่ได้พามาดูไม้นะคะ แต่จะพามาดู ดินที่เราใช้ในการปลูกบอนสีนะคะ เป็นของที่สวน จะเป็นดินผสมใบก้ามปู อาจจะไม่ก้ามปูทั้งหมดนะคะ มาดูดินที่ใช้กันนะคะ ดูเลย นี่นะคะ ดิน คือหมัก หมักไว้นานแล้ว หมักตั้งแต่ไม่ใช่หน้าฝน ใบไม้ใบ มันก็ไม่ได้ว่ามีแต่ใบก้ามปูอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นสวนป่า จะมีใบไม้นานาชนิด แต่ว่ามันโดนหมักไปแล้วย่อยสลายแล้ว จะเป็นดิน จะเป็นหน้าดินนะคะ ค่ะ เนี่ย ปลูกต้นไม้งาม เราไม่ใช่ว่าจะมาปลูกได้แต่บอนสีนะคะ อ่า อโกนิมานี้ก็ปลูกได้ พวกตระกูลไม้เสน่ห์จันทร์ ตัวนี้เสน่ห์จันทร์นาคนะคะ ค่ะ บอนสี แล้วก็รวมถึงไม้หลายๆหละหลายๆอย่างนะ อโกนิมาก็ปลูกสวย แต่ว่าถ้าจะปลูกอโกนิมานี้ต้องผสมมะพร้าวสับ ในอัตราส่วนที่ต่างออกไปจากการปลูกบอนสีนะคะ อ่า อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยดินก็เสื่อมสภาพแล้วแหละ ทีนี้ก็จะเอามาเปลี่ยนดินเสื่อมแล้ว จะเอามาเปลี่ยนดินใหม่ เพราะว่านี่นานแล้วเขากินดินไปยุบแล้วล่ะ ไม้ก็จะแกนๆแล้วแต่ว่ายังสวยอยู่เห็นไหม ก็จะมาเปลี่ยนดิน ใช้ดินใบก้ามปูของที่สวนนะคะ อันนี้เอามาเปลี่ยนปลูกบอนสี ค่ะ ใช้ใช้บอนสีนี่จะไม่ผสม มะพร้าวสับนะคะ จะใช้ดิน ตัวนี้ล้วนๆ หรือเพื่อนคนไหนต้องการที่จะให้มีใบไม้เยอะขึ้น ก็สามารถเพิ่มจำนวนใบไม้ลงไปได้นะคะ ตามความชอบของแต่ละคนตามตามเทคนิคของใครมันนะคะ แต่ว่าถ้าปลูกอโกนิมาจะผสม ในส่วนของมะพร้าวสับนะ เนี่ยค่ะ มะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วค้างคืน ให้เขาสาร สารแทนนินที่อยู่ในมะพร้าวสับ ซึ่งมัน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 จะมียางไม้ ทำให้ต้นไม้เราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตได้ เพราะฉะนั้นเราต้องแช่น้ำค้างคืนให้น้ำสีน้ำตาลนั้นเขาออกก่อน แล้วค่อยเอามาผสมดินตัวนี้ปลูก ปลูกไม้งามมาก ค่ะ แต่ถ้าเป็นปลูกบอนสีจะไม่ผสมนะคะ หรืออาจจะผสมในอัตราส่วนที่น้อยมากเพื่อรองก้นกระถางแค่นั้น ต้นไม้ก็จะงามเร็ว นะคะ มาดู มาดูดิน นะคะ ดิน เนี่ยจะเปิดให้ดูเลยนะคะ ดิน โอเค ว่าข้างในเป็นยังไงนะ ที่ใช้อยู่ที่สวนนะคะ ดินใบก้ามปูเปิดออกมาก็จะ อย่างนี้เลยเนาะเนี่ย ไม่ได้ผสมนะ ดินที่ใช้ในสวน ไม้ดินหมักนี่ไม่ต่ำกว่า สองถึงสามเดือนนะคะ หมักไว้ ปลูกไม้งามนี่เลย ถ้าใครยังไม่มีดิน สำหรับ เพาะปลูก ที่นี่มีแบ่งให้นะคะ ค่ะ ชั่งตามน้ำหนักแต่บางที มันมีความชื้นมันก็หนักนะ เอาเป็นว่า ขายเป็นถุงแล้วกัน ถ้าสนใจ ติดต่อมาถุงนี้ไม่ต่ำกว่าสามกิโลนะ ต่ำกว่าสามกิโลก็มีความชื้นมั่งแต่ว่าก็แห้งไม่ได้แบบแบบชื้นเปียกนะ ไม่ได้เปียกนะ ก็คือความพอเหมาะในการปลูกไม้จะพอดี นะเอาไปผสม ตัวอื่นได้แต่ถ้าจะ ใช้ดินเพาะเมล็ดก็จะเป็นดินอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่สวนมีดินหลายสูตรนะดิน แกบดำขุยมะพร้าว ก็จะมีส่วนดินอันนี้จะเป็นดินใบไม้หมักนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องดินในการปลูกไม้ที่สวนว่าใช้ดินอะไรปลูกถึงงามนะคะ เราก็จะแนะนำลูกค้า เวลามาซื้อดินเราก็จะบอกจะถามว่าเอาไปปลูกอะไร ไม่ใช่บอกมาซื้อดินแล้วก็จะขายดินให้เลยต้องถามก่อนนะคะโอเคค่ะเราใส่ใจในลูกค้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรัศมี โชติชัยค่ะ ที่เพจรัศมี Green garden นะคะฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ